ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมตัดไว้นะครับแล้วเขาก็ แตกยอดนะฮะออกมาตามข้อนะฮะนะ สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนะมีคอมเมนต์สอบถามถามเข้ามานะครับว่า เลี้ยงพลูนะฮะต้นพลูด่างเนี่ยเลี้ยงยังไงนะฮะเวลาเขาเลื้อยขึ้นเสาแล้วทำให้เขาสวยๆฟอร์มสวยๆนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับนะครับที่ผมนะฮะเคยทำนะครับแล้วก็ทำแล้วมันได้ผลนะครับก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับทำแล้วนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าต้นพลูของเราเนี่ยจะสวยขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับหลังจากที่เรานะครับใส่เสานะฮะให้เขาเลื้อยขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็เขาจะขึ้นตรงนะฮะเป็นตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเขายังไม่เป็นฟอร์มนะฮะเห็นไหมครับเขาก็เลื้อยขึ้นตรงมาเรื่อยๆนะครับนะมันก็จะยาวฟอร์มเขาก็จะยังไม่สวยนะครับนะวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแชร์เคล็ดลับนะครับที่ผมทำนะฮะสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับก็จะรู้ว่าผมทำแล้วก็ลงคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ต้นไม้ของผมที่เลี้ยงไว้เนี่ยในบ้านนะฮะค่อนข้างที่จะสวยมากเป็นต้นพลูนะฮะก็พลูที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยฟอร์มเขาจะสวยมากนะครับก็ลองนะฮะทำดูนะฮะวิธีทำง่ายมากครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยครับ สำหรับการทำนะครับผมอยากให้ทุกคนนะให้ปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นมาให้สูงก่อนนะครับนะพอเขาเลื้อยขึ้นมาสูงได้แล้วนะครับนะอุปกรณ์มีแค่นี้ครับมีดครับนะ จากนั้นนะครับเราก็ตัดนะครับตัดตรงนี้เลยนะฮะนะฮะ ตัดเลยนะครับตัดออกอย่างนี้เลยครับแล้วเอาไปชำต่อนะครับพอหลังจากที่เราตัดนะฮะตัดตรงจุดนี้แล้วนะครับเขาก็จะแตกนะแตกกิ่งใหม่นะฮะแตกยอดใหม่ออกมาตามข้อนะครับก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีพุ่มนะฮะสวยขึ้นนะฮะเป็นฟอร์มที่สวยขึ้นนะครับแค่นั้นเองครับง่ายมากนะครับ นะเขาก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับทุกคนนะขึ้นตามข้อเนี่ยแตกออกมาเลยเขาก็จะเลื้อยออกมาด้านข้างด้วยเป็นฟอร์มแทงยอดออกมาสวยๆครับ ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมตัดไว้นะครับแล้วเขาก็ แตกยอดนะฮะออกมาตามข้อนะฮะนะฮะเห็นไหมครับเขาก็มีแทงยอดออกมาเล็กๆเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็แทงออกมาตามข้อนะฮะ นะ มันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย เป็นทรงนะฮะเป็นพุ่มที่สวยขึ้นนะครับนะเห็นไหมฮะ ง่ายๆครับเคล็ดลับนะฮะแค่นี้เองนะฮะแล้วเราก็จะมีต้นไม้สวยๆนะฮะพลูด่างสวยๆไว้ในบ้านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนง่ายไหมครับนะเคล็ดลับที่ผมนำมาแชร์นำมาบอกนะครับนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ